สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มี dungeon เปิดใหม่นะครับ ของวาตารุก็คือเนี่ยครับซิลแลนด์ มันจะมี quest ขึ้นอยู่ทางขวามือของจอนะครับ ถ้าเรากดวิ่งตามมาเนี่ย มันก็จะพามาแบบนี้นะครับ ก็คือ West Gate นะครับ อ่ะ เรามาดูครับ เนี่ยมี quest ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ กดตามมาเลย ก็จะพามาที่ตัวผู้หญิงคนนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับว่า dungeon เนี่ยมันมีอะไรมาใหม่ครับ ก่อนมาสู้เนี่ยกิน buff ก่อนก็ดีครับ กันเหนียวครับเผื่อเจอตัวแปลกๆ อ่าพร้อมนะครับ ลุยเลย อ๋อ มันก็พามาที่เมืองพายอนนะครับ แล้วก็มี monster ลองตีดูครับว่าจะได้อะไร อ๋อ drop เป็นนี่นี่ครับ God Dragon ครับ ที่เอาไว้แลกของวาตารุอะครับ ที่มีพวกดาบพวก เนี่ยครับ เปิดดูแป๊บหนึ่งนี่ครับ God Dragon มากาตามะ นี่ครับ ที่มีพวกดาบพวกสัตว์เลี้ยง พวกไอคอนต่างๆครับ อ๋อครับ ก็มาฟาร์มกันครับว่า monster ก็ฆ่าไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เมื่อกี้ที่กดดูเนี่ยน่าจะมาแบบปาร์ตี้ได้นะ อ่าลองฟาร์มดูครับ อ้าวเต็มซะแล้วครับ มันเต็มที่ หกสิบ อันต่อวันนะครับ ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีไปเรื่อยๆดูนะครับ stamina ก็ไม่เสียนะครับ มาฟาร์มได้เลยครับ เนี่ยของผมไม่ลดลองเช็คดูละ ผมมี God Dragon ร้อยหกสิบ อันแล้วครับ เดี๋ยวจะลองไปเปิดของดูด้วย อ่ะข้างในก็ อ๋อ มี มีตัวแปลกๆครับ มีหุ่นมาครับ อ๋อ ลองลากเล่นเลยครับ monster มันไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ธรรมดามากเลย เนี่ยครับ มันก็เกินระยะมันก็หยุดด้วย ก็ลองยิงเล่นๆดูครับ เพราะว่าเราครบแล้ว จริงๆจะออกเลยก็น่าจะได้นะครับเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้ของเพิ่มแล้ว เดี๋ยวลองตีให้ครบดูครับ ดูว่าจะมีอะไรอีก God Dragon ผมล้นแล้วครับเนี่ย <laughs> ขึ้นมาเต็มเลย มองอะไรไม่เห็นเลยครับ มันล้นแล้ว อ่าตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูว่าตีมอนหมดแล้วจะเจอกับอะไร จะจบเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องมีสู้อะไรเพิ่ม อ่าเดี๋ยวดูครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันก็ delay หน่อยๆนะครับ ยิงแล้วเลือดไม่ค่อยลดครับ ต้องประมาณ สองสาม ทีอะครับ อ๋อ มันมีปลดล็อกด้วยครับเนี่ย ปลดล็อกอีเวนต์ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเราตีให้ครบเดี๋ยวเราไปดูกัน อ๋อ มีตัวแปลกๆขึ้นมาด้วยเป็น เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร Gravity ในธานาทอสอะครับ ขึ้นไอคอนเป็น mini boss แต่ตีแล้วก็ไม่ได้อะไรฮะ ก็เหมือนเดิม อ่ะตีไปเรื่อยๆครับ จะจบแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง อ่ะหมดแล้วครับ อ๋อ มีบอสครับ นี่มีบอสครับ เอาแต่ต่อยผมไม่เห็นโดนเลย <laughs> บอสก็ไม่ค่อยเก่ง เอาเรามีนี่มาสู้ด้วย วาตารุมาช่วยครับ โอ้โห ซัดกันนัวเลยครับ อ่ะปล่อยมันตีกันไป เรายืนดู <laughs> เนี่ยใครก็น่าจะผ่านได้ครับเนี่ย เพราะว่ามันไม่ต้องเก่งอะไรมาก มันสู้กันเองได้เห็นไหม เนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย อ่าผมช่วยหน่อยดีกว่า ช่วยวาตารุหน่อย เราต้องเน้นลุมครับ <laughs> สองหนึ่งครับ นัวเลยครับ ยับครับ ยับ จะตายแล้วครับเนี่ย โอ้โห วาตารุใช้ ulti ครับ <laughs> จะ last shot เราเหรอ เรียบร้อยครับ ร่วง อ๋อ พอจบแล้วมันก็จะ warp กลับมาเมืองเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันครับ นี่ครับ กดตรงจิ๊กซอว์เนี่ยก็มีปลดล็อกนะครับ อ่า แล้วก็กดรับของกันไปเลยครับ แต่ตรงเนี้ยมันเขียนว่ากำจัดเนี่ย พวกทหารเนี่ย สามสิบเอ็ดทับห้าสิบ เนี่ย มันคงจะต้องวันต่อวันนะครับ ถ้าเกิดเกินแล้ว เกิน God Dragon แล้วคงจะไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ต้องไปตีอีกวันพรุ่งนี้นะครับ มันก็มีเวลาให้หกวันนะครับ สบายๆเลย แล้วก็ค่อยไปฟาร์มใหม่วันพรุ่งนี้ อ่า กดรับของรางวัลไปเลย นี่แหละครับ เรียบร้อย รู้สึกมันจะปลดล็อกภารกิจพิเศษด้วยนะครับ อ่า กดยอมรับเลยครับตรงนี้ ภารกิจพิเศษก็ได้ปลดล็อกครับ ได้ชื่อใหม่ด้วยครับ ฉายา เออ เรามาดูกันครับ ฉายาอะไร เลื่อนหาแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ล่างสุดเลยครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่งปลดล็อกครั้งแรก นี่ครับ เจอแล้วครับ เซเวอร์ครับ แปลว่าผู้กอบกู้นะครับ ก็ quest นี้ก็ประมาณนี้นะครับ จบแล้วครับ อีเวนต์นี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาฟาร์มกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแลกของเล่นๆดูแล้วกันนะครับ เอ่อ ลองกดเข้าไปดูครับ เนี่ย ผมจะแลกดาบก่อนละกัน เออ มันสวยดี เอาไว้ใส่ข้างหลัง ใส่เป็นแฟชั่นครับ ถ้าใช้จริงก็คงจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ น่าจะธรรมดา อ่ะ ลองใส่ดูครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นดาบของวาตารุครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนวาตารุดูดีกว่า เป็นดาบของวาตารุนะครับเนี่ยเข้าชุดกับวาตารุเลย เนี่ยครับผม เห็นไหมครับเท่มากเลย กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ